ตาลถอย พี่แพนกับน้องกันตึมจะทำอะไรกันครับ
มันจะไปเก็บลูกระเบิดเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาใส่รถเลย แล้วเอาขี้ออก
<laughs> เก็บลูกระเบิดเสร็จแล้ว เอาทีละนิดก็ได้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ก็ได้ เอาวางไว้ก่อน
ไม่หรอก
เดี๋ยวมันจะหล่นหมดน่ะ เดี๋ยวมันจะแตกก่อนนะ เพราะมือแพนน่ะ โอเค พอแล้ว พอก่อน เอามาแบ่งใส่มือนะฝน โอเค
แพนจะเอานี้
มา โอเค เอาน้ำตาล น้ำนี้เขาจะเอาไว้ใส่เม็ดระเบิด ตาลมาแอบเลียแล้วน่ะ ตืมเอามาใส่ลูกมา อุ้ย เฮ้ย ระเบิดใส่กันตึมเลย เฮ้ย นี่ มันระเบิดแล้วลูก ฮึบ ระวังนะ ฮึบ หลบ หลบลูก หลบ ฮึบ อู้ เอ้ย
มันระเบิดใส่เพเลย แล้วฝนท้ายเมื่อกี้
ครับ
มันระเบิดใส่เพเลย
โอ้ย
อุ้ย มันมาตรงนี้เลยสองตัว
โอเค แตกหมดยัง อุ้ย อ่ะ หนูเอาไปใส่อีกลูก อ่ะ กระตึมมาเอาไปใส่ลูกมา
แพนจะเอาใส่ แพนจะเอาใส่
ใส่ทีละ 2 เม็ด 3 เม็ดก็พอ โอเค นี่กระตึมมานี่ลูก กระตึมอยู่นี่ครับ มา อ่ะ กระตึมเอาไปใส่เร็ว ตึมครับ
ใครทำหล่นนี่แพนใส่ไว้แล้วมัน
โอเค
ก็หล่นเลยอะ อ่ะ ตึม เอ้ยดื้อ
โอเค เอ้ย ระเบิดแล้ว ตึมไปใส่เลยลูก พี่แพนใส่แล้วออกมาใส่หมดเลย เทลงไปเลย ฮึบ เออ ตึมถอยลูก ฮึบ ฮึบ ดู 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 เฮ้ย เย้ อุ้ย นั่น
มันระเบิดมานี่เลย
ระเบิดอีกแล้ว อ่ะ เอาไปใส่อีก ให้ตึมด้วย อุ้ย ไม่รอพ่อเลยเหรอ ไม่รอแล้วให้พ่อดู ให้พ่อระเบิดดูเหรอลูก อ่ะ แพนใส่เลย แล้วออกมา ระวัง ฮึบ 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 เฮ้ย เอาเทหมดเลย เฮ้ย นั่น อุ้ย ระเบิดเต็มเลย ไป อึ๊บ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อ่ะ ตึมระวังนะ เทลงไปเลยพี่แพน ตึ๊บ
2 เม็ด
เฮ้ย อ่ะ พี่แพนใส่เลย ออกมา ระวัง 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 เอ้ย เอ้ย
มันมาตรงนี้
อุ้ย ตึม เอ้ย เนี่ย
เจ๋งมาก
มันระเบิดแล้วไง มันระเบิดออก หมดหรือยัง
เจ๋งมาก สุดยอด
หมดแล้ว เอ้ย
มันโดนปากเพเลย
น่าระวังนะ ตึมระวังนะลูก มันแตกหมดแล้วแรง นี่ไงตรงขาแพนอีกอันหนึ่งนะ
ไหน
นี่เนี่ย นั่นน่ะ ยังไม่ระเบิดเลย โอเค ใช่ไหม มันยังไม่ระเบิด
บอดไปแล้ว เนี่ยมัน เฮ้ย มันระเบิด มันเหลือกี่ตัวน่ะ
หมดแล้ว
เอาลงไป
ตบมือหน่อย เก่งมาก
ใครเอาลงไปข้างล่าง
เก่งมาก พอแล้วลูก